เออว่าก่อน
สิปีใหม่แล้วพาหลานทุบกระปุกพี่น้อง แคะข้างเบิ่งสิได้จักบาทตัวนั้นของท่านว่าบ่
เขาบอกวิ่งเราแฮะ
ท่าน ของบักวินเบาแห้ง
แม่เบิ้งที่ไรเนี่ย
เออ
อ่ามีหอดใบพัน
ไว้
ผู้ใด
<laughs> มาอยู่นำแม่ต้อยแม่ต้อยให้เงินหยอดข้าง
ผู้ใดให้ ใดให้ใบพัน
แม่ต้อยบ่ได้ให้เงินให้เงินครูให้เป็นทุนการศึกษาเป็นหยังแม่ต้อย
พูดอะไร
ให้ลูกเก็บไว้เบิดเลย เงินค่าอุปกรณ์โรงเรียน
มีเงินเหรียญนำ
แม่ต้อยก็ให้นำ
จกเบิ่งยังบ่จกออกมามือจกบ่มีงูอยู่บ่
โอ้หลายเว้ย
อะโมมี
เอาบ่มีเบิดแล้วบ่
แต่
นี่เงินท่านว่า
เบิดละ
มาอยู่นำแม่ต้อยจักเดือนวะ
โมมี
มีเงิน
บ่มีปานนั้นล่ะ
<laughs>
เขาบอกวิ่งเดาไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตามึงแน่เลย
นับเทื่อละคน ตัวนี้ของท่านว่าก็ให้ท่านว่า
เอาไปฝาก
ฝากเป็นซื้อท่านว่า เอาไว้เอาไว้ทยอดอีกเอาไปฝากออมทรัพย์
เอาไปฝากกอมสับ
อืม
ในหมู่บ้านมันจังได้ดอกเบี้ยหลาย เบิ่งสิได้จักบาท โอ้ใบพันมีหลายใบตัวนี้ มีเงินหลายกว่าลุงอีกว่ะ
เออ
เออลุงบ่มีเงินหลายซ้ำหลาน
ลุงบ่มีเงินฝาก
<laughs>
ลูกลูกมีเงินบักหน่อยอ่ะต้องเก็บไว้
โอ้ลุงมีเงินบักหน่อยมัน
เก็บไว้
ไอ้ท่านว่าดีใจบ่มีเงิน
ให้ลุงจะเป็นหยังล่ะ
เอาที่ให้
ฝากไว้น้ำลุงเนาะมันค่อยได้ดอกหลายเนาะ
เออ
ให้ก็ได้
ให้ก็ได้บ่แพงตัวละนะผลสี่พันอุ้ย แต่อยู่นำแม่ต้อยสิบปีนี่
เงิน
คูณเอาเด้อนี่เด้อนี่กำลังมาอยู่นำปีเดียว
เงิน
ผู้ใดให้แม่ก็ให้แล่นไปหยอดเบิดบ่ต้องใช้เลยเงินเจ้าของ
อืม
นี่คือเงินอันนั้นล่ะ เงินครูให้อยู่โรงเรียนก็หยอดไว้เบิด
นี่คู่นี้ไว้
อืมครูหนีบไว้หัดให้เก็บใหญ่ขึ้นจั่งสิบ่ลำบาก
นี่เหรอ
ฝากออมทรัพย์นำหมู่บ้านนี่มันถอนบ่ได้นะพี่น้อง
เป็น
ไว้ถ้าถอนตอนใหญ่เนาะ อยากเป็นคนรวยบ่ อยากเป็น คนรวยก็ต้องรู้เก็บเงิน
วางไว้วางไว้
เอาวางไว้ เบิ่งของท่านว่าก่อนสิได้จักบาท จั่งแกะของมาวิน มาวินนี่บ่ค่อยมาอยู่นำแม่ต้อยเลย
มันบ่ได้เงินหลาย
เออ
บ่ได้เงินหลายเห็นบ่
บอมที่ละแม่
เอาออกก็สิรู้มันเบากว่ากันอยู่เนาะว่าเนาะ
อย่างเดียวจะมีแต่ใบพัน
ของอ่านนักกว่า
<laughs> ของอ้ายหนักกว่า
โอ้มีแต่เหรียญเว้ย
มีแต่เหรียญ
อืม
แต่เหรียญหรอ
เหรียญ เหรียญก็หลายอยู่เด้อนั่น
เงินเศร้าก็หลาย
เออ เงินซาวก็หลาย อุ้ยดิ พู้นน่ะ ได้น้อยก็เก็บน้อย ได้มาหลายก็เก็บหลาย หยอดตั้งแต่ห้าบาท บาทหนึ่งสิบบาทไปพี้ล่ะ
แม่เบิ่งนี่ล่ะเบา
เงิน หยอดมื้อละซาวปีหนึ่งก็ได้
เดี๋ยวพาไปออม
หลายเติบแล้วเด้อไปไส
ฝากออมทรัพย์บ่
เออแม่สิพาไปฝากออมทรัพย์มื้ออื่นเพิ่นเปิดรับฝาก
บ่ฝากธนาคาร
บ่ธนาคารบ่ไปดอกลูก
ปิด
ออมทรัพย์นี่เพิ่นให้ดอกเบี้ยหลาย มันสิเพิ่มขึ้นทวีคูณทวีคูณเลย
สีเขียวเก็บไว้ก่อน
อืมสีเขียว สีเขียวเงินแบ่งหยัง
บ่ฮู้
ห้าพัน
อืม
แล้ว โอ้ เงินพันว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปดเก้า
ได้เห็นเงินเหรียญ
หลายแฮงมักแบ่งใดแบ่งใดหลายกว่าหมู่แหนมเบิ่งซี้เบิ่งโอ้ห้าโหสิบได้นี่
นี่แบ่งนี่มันมักนี่แบ่งนี่ลุงเอา
<laughs> เพิ่นสีแวบๆมือเพิ่น <laughs>
นี่ลุงเอาเออมึงมัก
อักตัวนี้ดีเขียว
โอ้ตัวนั้น
สีนั่นอืม
อืม
มาสีเขียว
สีเขียวมันงามบ่หู สีมูนี่ของลุง
เอาถุงหน่อยมาไป ถุงหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปเอาก่อน
ของลุงสิเว้าให้ฟังนี่
เออ
สีนี่นี่ศูนย์มันหน่อย
เอาแห้งๆบ่ได้ติดไหม
ศูนย์มันหน่อยมันหลายนี่ มันหลายบาท อันนี้นี่นี่ใบนี่ศูนย์มันหลายโพดนี่มันได้หน่อยนี่ อืม นี่ลุงตัวนี้
<laughs> ให้อยู่บ่ให้ลุงอยู่บ่อุ้ยคืด
ใครก็ได้
ให้ก็ได้
หนึ่ง
เออ นับเบิ่งนับเบิ่งสรุปบัดนี้
สอง สาม
อืม
สี่ ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด นี่เด้
เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้า ตรงนี้เอาหยอดขึ้นเส้นเอาไป เอาไปทางไหน
เอาไว้ เอาไว้ ต่อเอาหมูมันบ่
อืม เอามา
เอาไป เอาไปเจ็ดพันหาบ่ ไปหยอดเจ็ดบ่ไปฝากเจ็ดพันหาโอ้ท่านว่ามีเงินหลายเว้ย นี่ นี่แบ่งสาวก็อยู่ในนี่เด้อพี่น้อง เจ็ดพันห้าร้อยโอ้ มาอยู่นำแม่ต้อย สองเทอม
ไม่ให้ลูก
ตัวนั้นให้ลุงบ่
ว่าพี่สีนั่นมันหลาย
บ่ให้ดอก <laughs>
พี่สีพี่มันหน่อยนี่เลขศูนย์มันหลายนี่ ลุงสีนี่
เพิ่นอยากให้ลุง ให้ลุงเฮ็ดหยังว่าลุงบ่มีเงินบ่ลูก โอ้ ให้ลุงลุงบ่มีเงิน
ลุงมีคือหมูลุง
ลุงบ่มีเงินฝากคือหมู่
เอามาไว้ไว้ นี่ดาของลุงเบิดเลยอยู่นี่
<laughs> เอาเอาเทเบิ่งของมาวิน
ก็ได้กว่านี้
ของท่านว่าเอาใส่นี่เจ็ดพันห้าเขียนใส่น้ำ เจ็ดพันห้าดอกเบี้ยปีหนึ่งก็ ห่วยได้หลายเติบเลยเนาะ
แกก่อนเหรอแม่แก
อุ้ย
เออแกะแกะติล่ะแกะเทลง
ล่ะ อู้
โอ้บ่หลายดอกมาวินบ่มาอยู่นำแม่บ่ได้เงิน มาอยู่เทื่อละข้าว
โอ้ยเบิดจ้อย
เบิด
เออ
แค่สั่งอะไรอยู่นี่ล่ะ
เออ
แม่
เอ้ยน่ะ
โอ้ย
มาวินคือมีหน่อยแท้
มาวินมีหน่อย
หือ ใบพันใบเพิ่นก็บ่มีเลย
มีแต่เงินเหรียญ
เออ
ตัวนี้มันว่าท่านใดของโรงเรียน
เออ ได้กันพ่อใหญ่เพิ่นไปเอาเบิด
คู่
นะ
เออ ได้ได้ทุนโรงเรียนกับพ่อการเอาแม่อ้วนเอา อันนี้แม่ต้อยเป็นผู้ไปรับ
เออฝาก
ไม่อ้วนไปรับน้ำคู่
อืม แม่อ้วนไปรับกับแม่อ้วนใส่แล้วเว้ย
แม่นี่เบื้องนี่
<laughs> ฮะ เออเออเอาเบิ่งมาวินสิได้จักบาท
เอามาวางไว้วางไว้แค่นี้
ถ้าอยากมีเงินหลายมาอยู่นำแม่ต้อยเด้อเข้าใจบ่
เห็นบ่อ้าย
เออ มันบ่อยู่นำดอกนี่บักน้อยๆนี่บักอ้วนๆนี่อยู่อยู่
เห็นบ่อ้ายได้หลาย
เออ
เห็นบ่เงินว่า
พุ่นน่ะเงินท่านว่าพุ่นน่ะ
บอกว่ามันใกล้สิได้งัวแล้วเด้นี่
เพิ่น
ไม่ได้งัวเราพ่อแม่
เออ
แม่น
เพิ่นอยากได้เงินซื้องัวพี่น้องก็เลย ว่าอั่นได้เงิน อันนั้นอันนี้ก็เลยให้หลานเก็บหยอด ไว้ถ้าซื้องัวเพิ่นว่าอยากเลี้ยงงัว
อนาคตเด็กเลี้ยงวัว
เออ เพราะว่าเรียนบ่เก่ง ไปโรงเรียนนี่ครูว่าเป็นเด็กพิเศษเลยล่ะ มันความจำสั้น
อืม พิเศษนี่คือดีกว่าหมู่
<laughs> ดื้อกว่าหมู่
เออพิเศษเนาะคำว่าพิเศษใช่
เออ
ว่าหัวมันก็เหลือตายก็เมาขั้ว
เออ นั่นเห็นบ่นี่นี่นี่คนดื้อเด้นี่นี่บ่อยากมาอยู่นำแม่บ่อยากมาอยู่นำลุงบ่อยากมาอยู่นำป้านำลุง
มาอยู่ได้บัดนี้
มันไปอยู่น้ำหมู
เออ ไปอยู่นำพ่อการเมาแต่เหล้า
กินแต่ละ
อืม
มาอยู่เด้อบัดนี้อยากได้คืออ้ายเด้อ
อยากได้บ่อยากได้เงินคืออ้ายบ่
มันบ่ได้งัวเด้
ผลได้เจ็ดพันห้าพอห้างบักอ้วนสิพาเพิ่นไปฝาก
เจ็ดพัน
ว่าอะไร
อืมสิได้แล้วเนาะ
ไก่ อืมเพราะว่างัวตัวละเจ็ดพัน
อืม
ร้ายแห่งหมดแหละ
ก่อน
<laughs>
ไอ้
หยอดต่ออีกบานนี่
นับเหรียญนับเหรียญ
นับเหรียญก่อน
เจ็ด
ของ
ของหนูไป
ร้อย
ของมาวินได้เท่าใดนี่
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยพอดี
อืม
ตัวนี้บ่เอาไปฝากดอกเนาะ
นี่ต้องหยอด
เอาหยอดไว้คืนต่อเอาหมูมันลูก มาวินได้เจ็ดร้อยบาทห่างกันสิบเท่าเอา
ผู้หนึ่งได้เจ็ดพัน
อย่าว่าหักล้านบ่เกิงเด้อ
ผู้หนึ่งว่าอยู่ผู้หนึ่งอยู่
<laughs> ผู้เออ ผู้หนึ่งอยู่นำแม่ต้อยก็สิได้เงินหลายจักหน่อยอยู่ แล้วก็บ่ให้ซื้อของเล่น ได้เงินก็บ่ซื้อของเล่น ซื้อขนม
อืม เอาของลุง
ของมาวินหยอดเอาไว้ไปไว้เอาเข้าไปไว้ไว้มื้ออื่นแม่พาไปฝาก
นี่เด้
เก็บเงิน โอ้ตัวนี้บ่
อืม
เออได้ขนม
บ่ทันได้แกะ
แกะเบิ่งแกะเบิ่งให้น้องกินน้ำไว้
เอาเบิ่งว่ามันมีเข็มอยู่บ่
เข็ม
บ่มี
บ่มีบ่เออเดี๋ยวแกะก่อนแกะนี่
ช้าง
เอาขายของเนี่ย
ช้าง
แกะเบิ่งแกะเบิ่ง
เดี๋ยวเขาหัว
แก่บ่
เอามาพี่ มาแกะใส่นี่เบิ่งไว้ มื้อนี้ก็วันเกิดธันวาพร้อมสามสิบธันวา
นี่
โอ้ นี่สิได้หยัง ห่อของขวัญอันอยู่โรงเรียนเพิ่นจับนำกันบ่
ดูใบตัวนี้ค่ะ
ของดูไบ
สามขวด
นี่ อืม อืมเนี่ย
ยายเกินกับเลี้ยงงัวเฮ็ดสวนนำแม่นี่ล่ะบ่
เอากดตา
เรียนบ่เก่งบ่รู้หนังสือ พี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใดโอ้
นี่หอมอ่ะ แม่
ขนมเทใส่นี่ให้น้องกินนำอย่าญาติกัน
น้อง
ญาติกัน โอ
น้ี่ดูใบเอาให้
นั่น กินนำกันกินนำกันลูก เอาล่ะท่านผู้ชมก่อนคลิปนี้ เร็วๆท่านว่ามีเงินหลายบ่ครับ ฮะ ตอบท่านผู้ชมก่อน ดุหยอดเด้อบัดนี้เด้อ คลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีจ้า